สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เอมาทำเมนูอร่อยๆที่หลายคนคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือแกงขี้เหล็กใส่หมูใส่กะทิ เมนูนี้มีรสชาติกลมกล่อมและกลิ่นหอมชวนกินมากเลย สูตรและวิธีทำสามารถทำขายและทำทานเองได้เลย น้ำยานางที่ร้านเอจะปั่นข้าวเหนียวแช่ ลงไปผสมกับน้ำยานางเลย
วิธีต้มขี้เหล็กไม่ให้ขมนะคะ เคล็ดลับคือใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เลือกขี้เหล็กที่สดใหม่และไม่แก่เกินไปนะคะ เพราะขี้เหล็กแก่จะมีรสชาติขมมากกว่ากัน ต้มขี้เหล็กเทน้ำประมาณ3รอบนะคะ หรือเพื่อนๆชอบขมก็เทสัก2รอบก็พอนะคะ พอต้มขี้เหล็กได้ที่แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็น เก็บไว้กินได้หลายวันเลย
ส่วนผสมที่จะแกงขี้เหล็กวันนี้จะเป็นหมู แล้วก็มีน้ำปลาร้า มีพริกหอม แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็พริกไว้โรยหน้านะคะ เป็นลูกโดดได้
จะมีขนอ1ก้อน แล้วกะทิ1กล่อง แกงขี้เหล็กจะใช้เป็นต้นหอมหรือจะเป็นมะเขือพวง ตามชอบเลย เตรียมวัตถุดิบครบแล้วนะคะ มาแกงกันเลยค่ะ ใส่พริกแกงลงไป พริกแกงก็จะมีข่าตะไคร้หอมแดง สมุนไพรพื้นบ้านเรานี่เองค่ะ คั่วพริกแกงให้หอมแล้วก็ใส่หมูที่ล้างสะอาดลงไปเลย แกงขี้เหล็กเราจะใส่เพิ่มเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลา เนื้อวัว กุ้ง เต้าหู้ แล้วก็หอย ตามชอบเลยนะคะ หมูสุกแล้วก็มาปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำปลา คนอก้อน น้ำปลาร้านะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน อยากบอกว่าสูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำตามได้ แล้วก็มาใส่กะทิลงไปเลย แล้วก็มาคั่วให้หอมหอมเลย
สูตรนี้สำหรับ1ถ้วยนะคะเพื่อนๆ พอได้ที่แล้วก็ใส่น้ำยานางลงไปอีกนะคะ การใช้น้ำยานางแกงขี้เหล็กก็ถือว่าเป็นการรวมคุณประโยชน์ที่ดีต่อร่างกายทั้งสองอย่างเลยนะคะ พอคั่วได้ที่แล้วก็ใส่ขี้เหล็กลงไปสำหรับ1ถ้วย หรือว่า1ถุงสำหรับขายนะคะ ขายถุงละ60 บาท ถ้าทำขายก็ไม่ต้องใส่หมูเยอะขนาดนี้นะคะ วันนี้เอ๋ทำทานเอง เพื่อนๆสามารถพลิกแพลงได้นะคะทำขายกับทำทานเอง แล้วพอขี้เหล็กเริ่มน้ำแห้งแล้วก็เติมน้ำยานางลงไปนิดนึงนะคะ เพราะขี้เหล็กเขาจะดูดซับน้ำ ที่ร้านเอ๋ก็จะมีแกงขี้เหล็ก มีแกงเลียง แล้วก็แกงเห็ด3อย่าง มีแกงหน่อไม้ แล้วก็มีแกงยอดมะพร้าวใส่เห็ดนะคะเพื่อนๆ แต่ที่ร้านไม่ได้ใส่กะทินะคะเพื่อนๆ เอ๋แกงแบบอีสานเลย แกงใส่หมูใส่กะทิก็อร่อยไปอีกแบบนะคะเพื่อนๆ สามารถพลิกแพลงแล้วเอามาทำขายได้นะคะ พอแกงขี้เหล็กเริ่มเดือดแล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปนะคะ เพิ่มความหวาน แต่เอจะไม่เติมน้ำตาลนะคะ เพราะเอจะเอาความหวานจากกะทิกับต้นหอมค่ะ บอกว่าสูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถทำตามและพลิกแพลงทำขายสร้างรายได้ได้ค่ะ ตอนนี้แกงก็เริ่มหอมมากเลย กินกับข้าวเหนียวกับข้าวสวยก็อร่อยดีค่ะ พอแกงขี้เหล็กเริ่มสุกแล้ว จะใส่แมงลักและก็ชะอมลงไปนะคะ อมก็ล้างผึ่งพัดลมไว้ แล้วก็เด็ดยอดอ่อนๆ จะเพิ่มความหอมให้แกงขี้เหล็กเรานะคะ แล้วก็เติมแมงลักลงไป ถ้าเพื่อนๆไม่กินชะอมก็ใส่แค่แมงลักก็พอค่ะ ตอนนี้แกงขี้เหล็กก็สุกได้ที่แล้ว พร้อมตักเสิร์ฟได้เลย เพื่อนๆสามารถทำตามสูตรนี้ได้เลยพริกแพงทำขายสร้างอาชีพได้ กินกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวเข้ากันเข้ากัน คลิปนี้ก็จบแค่นี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องเอ๋เข้าครัวด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย